สวัสดีสวัสดีทานผู้ชมเมื่อสุขุสุขคนเดอร์เมื่อนี้มาพบกับน้องคุณใจคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้น้องคุณใจกะสีเห็ดตามสัญญาที่ว่างหายไปกับแม่เแ่าสีไข่เมื่อวานนี่นาะพี่น้องเนาะเพื่อน่าเพื่อนอยากกินต้มปลานิ้นกับแจีวปลาแดกกับข้าวเหนียวหันทอเพื่อนว่าเมื่อนี้น้องคุณใจกะสีเห็ดตามสัญญาเนาะก็คือเห็ดต้มปลากับแจีวปลาแดกไปไปป่วนเพื่อนนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะคุณใจกะเตียงค่ะ เตรียมเครื่องเสีเนาะสีเฮ็ดมาเนี่ยไปบึงน้ำกันเนาะทานผู้ส้มเนาะน้องคุณใจสีสู่ซีมือเฮ็ดต้มปลาไปโปรดแม่ตแถวหลังจากที่ว่าห้าวชิงไข่ไปขี่หูดยังหน่ำหอดน่ำฟอดนะกับปลาลงเลยเนาะทานผู้ส้มเนาะเฮ็ดต้มปลาไปซูแม่แถากินพันน้อยพันยาต้มปลา กะสิป้าไว้ให้หมอฝดนะเฮจังสิมาใส่หลังจากที่วหมอฝดป้าเปื้อยเฮาก็สิมาใส่มักเล่นใส่อีหยังนี่คือยอดักบัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องันแหละอ่ะแต่ว่านี่หลังจากที่หมอฝดป้าสุกแล้วเฮาก็เอาเครื่องเครื่องหอมใส่เนาะ ท่านผู้ชมเอาหยอดผักบัวหยอดผักบัวหมักเลนแล้วก็ผักบัวใส่ทั้งหยาะใส่ทั้งใบจังหอมแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักสมนี่เฮาก็สิเฮ็ดแบบสม่อยๆเนาะสมฮยาเจ็บโ เข้ากับงุ่มใบอีกแค่นหนึ่งถาะมะเกลินถาพักซุปเข้ากับเตรียมพักไปปอดแม่ถาอ๊บนี่ท่านผู้ชมหลังจากที่น้องคุณใจเหตุแบบการที่ซี่เมืองนอกว่าเสียบบ่อเป็นจะได้รสละเยอดนวดไว้วยสูงไว้อยก็ด,ดี ติดตักงเซนุ้งเอาไปกอดในเ่าแล้วเน,นี่ยนะ เฟื่อๆเลยเจ๊ขี่กินเบิรด้วยโบนเรียบนะเลยแบบ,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 บตบป,ปนิน่นกับแจวประแดก เข้าไปเรสื่ตอตอนเย้ยหันหอนออู่เนาะแถวเนาะเพราะว่านะวเขาอยู่ันนนาะคุณใจเย็นแบบท่านนี้เนี่ย เนาะทานผู้ส้มน้องคุ้นใจกะได้มากหอดเฮื่อนแม่เทาเด้วเนาะนีะ่วาา่าเฮาเอาต้มป้าเขาไปเลยกกะแป็นใครปอนเพิ่นน้ำกันเนาะพี่น้องนเนาะอย่าเสียงเด็ดสิ่งสิอัดตู้กันสิอัดตูแม่เทาแม่เทา ไปดิน่อคเมื่อไรจงเนี่ค <laughs> ำนี่ใสก่กำลังกำลังสองมุ่งหนึ่งมุง่ที่อัดตูแลรวบ่าเนี่ยเราไม่ถอดาะเอาเจเรียีนี่ยังนั่นเทียว่า แม่เทาแม่ย่างเนี่ยแต่ว่าแม่ย่างต้มปลาจะบอกก็ร้านเหมือนว่านี่จะว่าจะยาคันดีแม่เทาว่าแม่เทายาต้มปลาหมเดนหุงเลยโมเดนหุงแม่เทาวบากับร้านแต่ว่าเหมือว่านี่แม่เทาว่าจะไหนจะกินปลาจะกินต้มปลาร้านเห็ดมะหอยแ้วนี่

<cười> <cười> Để nó chỉ cần <laughs> được nó chim cà phê cho anh ấy cho anh ấy cho anh cái bự anh ấy cho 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 anh จหน,น,นึนี่ตอนปลาเนอเอเออเออเออ,อ,ออเเเออเเออเเออเอเเอองเออเออเออเอเอาเออเเออเออเออเเออออเออออเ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 ออนอเออออเอเออเ หวยให้แม่ร้านให้แม่แถาพิมกาจำได้หนึ่งเนาะอ๋อเสะบ่แสะบ่แม่แถาฮะร้านเห็ดกินแสะบ่เป็นเซฟไลยบ่ให้พัดลมเป่าให้ กวางเทพเดแล้วดะก็มาอดุได้นี่อิ่ตื่นตอกมั้ยอาแพะมาฮ้องซิมาจากเมืองกินไข่ฮะข่อกินข่อยกินแล้วร้านกินข้าวเปียกแล้วเอิ <c oughs> ่มต่าเจ้าโบกินน้ำข่อยเอขึ้นนะร้านกินข้าวเปียกไรก็มาอันนี้ <c oughs> เบิร์ดฮันกว่งวาให้มานอนน้ำพี่น้องเอ้ย <c oughs> เฮียบ ah, ah ่ได้ตีอ่ะสิบ่เบิ้งกินเฮียแม่อุ้นมันออกน้ำจิ้วไหมเป่าแม่เขากินบ่ตอนตอนพักกันเนี่ยหอกพักบัวร้องไม่เปล่าร้องไหลอกพักบัวหลอกพักบัว แซ่บ่อหอกพักร้านใส่หอกพักบัวยำบกเอ้ยำบกข่ากระทิมนะข่ถือป้ยกินบาไดนสัมพักกินไหแต่ตอนปลาจ้ะเ่อปากไหมเอาใจมาถื่ปากเลยิวะ ร้านหันเอาใส่ถือยู่แม่เถาวันที่เดปี <c oughs> อะอะตอนปลาไหนจิตอนปลาคนโสดหนามเนี่ยพี่น้องไม่เจ็ดอะไรแม่เถาบดตองกบน้ำร้านก็นได้ร้านสิ่งยรไงหนเองแก้วนี่บดจับเป็นหยางยากมันเ็ป จำแจ้หน่อยหักล้านกับบัิเหตุเพดจำเพราะแต่เป๊ะๆเนาะทำไงผดปะทํำหน่อยๆเนาะนี่อยากไงผดเนาะอ่ะเื่อทองมาเื่อทองปะนี้ เอาว่าตอนหมักเรนตัดหนักเนี่ยไม่แถววัดวัดตรงกร้นเงยเกินมันมันจังเบาเฮียอแบอบปะฮะนัวหนักเนี่ยนัวปะนัวได้ จดเป็นแล้วมันมีแห้งเนาะได้สดหนะเนาะอืมจักจๆแนวนี้ร้านแต่มี่กำลังใจเฮ็ดม่าแร้กินด้วยด้วยซอสเขานี้วร้านเบสือมากหอนๆจับเจียวน้อยนึงอืกินเกิงเลย ม่เายเ็กๆนเอจหน่อยแฉมเรือจะบ่ร้านเห็ดกินแมน่อยไถเนาะหน่อยถัเนาะกินแเนาะ ันัดสดดนาเนื่องแบบร้แสบร้ายแม่สาวอ่ะแบบในหาดอาหารเด้่ออืน่าแม่สาวเนาะแบบในหาดอาหารเลยเนาะใช่ใบให่ฮะใส่บขาาเบดแล้วบ้างเงินไหนไม่แม่าเบสอะวร้างเงินด้านไหน กินเก่งกินเก่งสมสมเพิ่นอยาพี่น้องเอ้ยซีเบิร์ตแต่กินมันเบิด์ตไหนเด้อมันมันเอื่นร้านเฮ็ดไม่เอาไม่มาให้ยสมเพิ่นว่าเพิ่นอยากต้มปลานิ่งก็แกวปลาแดกไหมอเจอตัวเองกินยังอิ่มเหรออิ่มกับอิ่มกับพ่อ โดยเอาส้นหนาให้ร้านอีกเนี่ยเจ้าน้อยหนึ่งสุดหนาเนี่ยมันจังไม่เหือไม่เห้หาบ่วงเด้อหนึ่งบ่วงแล้วสองสาม vòng sâu tay, lạc a kỳ nắng bên này. Oh, so tìm nhanh như vậy. Hmm. Gim, gim, gim. bà bên nhị đâu. Hãy thèm mói, hả? Mói thèm mói thèm. Mói thèm. Mói thèm. Mói thèm. này thì có vậy bớt đau phải sợ có vậy hả có vậy rất là chậm mấy bạn này chín bớt bớt có bị áp tố bà đưa hả là khoảng tráng mùa đâu mùa hay là ăn phẳng này gì mùa hay là ăn phẳng này. có <laughs> thể anh hẹn này tiền. không, bố mẹ dạy hả mẹ nhỉ? năm đến nó có được cái hết mạ mặt mạ, mặt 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 nè. chắc mặt mặt lấy mặt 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 bộ mặt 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 mấy hết mà yệt mấy ơn nhá mấy ơn kín kín mấy ơn. ơn hẳn nhạc nhá bố lát, lát vào mấy ơn hẳn mấy thao nhạc nhá lát xét mà hãy yệt kín đậy tết ba kín ba mấy ơn rồi kín vào lại xẹp hẹn không? กินเดียกันนอนสบายเนาะคือว่าหนานี่เนาะหนาหนาก็ไปเหรอามาหความมนนอน้ำเจ้าบ่าไมเธฮะหนาขยนี่แหละิมน้อน้ำอะไรนี่ยเมหควานอนใช่เยหนยนว่า นางอุพุตุศกาเจ้าก็มานอนน้ำข่อยน่ตีจะคือจะอไรถ้าว่าสีมานอนอน,น้ำได้เหมือน,นีนใจนอนใจเจ้าก็นอนเสือ้ขอข่อยสีนอนสะอาดเป็นว่าลงมาตี้ข่สีขึ้นไปนอนีน่ตีะฮะเบาโย่ <laughs> สีสีโรมาก <laughs> สีโรมานอนสะอาดอีดีสิให้น้องคุ้นใจขึ้นนอนเสือ้อเจ้ยงให้ความมานออนนำ้ำบ่ แกบ่มีหมูหมูบ่มีหมูเหรอาหนักอไรนี่ได้ไหมเง้ยอย่างเดร้านไห่มือว่านีซีพันเบดเลยบ่เบดเะิรเบสแวซื่ออี่างเฉียาเียาสูบเบิ้งมือหนาร้านสื่อมาไห้เป็นตุ๊ดตุ๋เอาวะ

แับยาสูบยาสูบปูนสีเสียดเกคนใหา่ไปมาพี่ล้วหายจังงุ่มไปเลยแหละยังกะเอาแล้วทานโซชุบพราาะว่เอคนจื้อเบิร์ดเดย์ครื่องเปิลคนจื้อในมือเคนหุ่มไปท่าเอาไปแม่เทาร้านสิกับเด้อเห้อเห้อเชิญมาฮ่าไอ้ดอกวเตอร์สีมือเสีเนือเหรอ โอ้ยเบาโยกินซื้อบรได้น้องอ่อนดอกโอ้นี่บ่อมาหมา,มาเพื่อไผ่เอามาใหายโอ้ผางบาทเพื่อนบาทาาเอาให้มืออื่อนร้าเสียเอาผู้กับสีเสียดมาให้เด้อเอาผู้เอาปูนเอาซีเสียดอายาสูบขนมขัาวต้มน้ำมนั่นแหละสีมืออะไรได้เนี่ยเอออะไรเนี่ะ Bộ hỏi phá mong ngớt Mọi ươn sẽ sửa ra xuống mắt này ao Thứ ngớt vậy hẳn chắc ngoài không mà bụt mất chi Vâng, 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 này có bộ sai, này Hãy nói điều Hãy nói điều Lát thì nhạc hãy hoàn hà xếp xén của Hãy mấy thảo hạc xá bộ đại Hạc xá lại Chút này cứ xí á Chút dưới xỉa Áo, lát hãy thấp แม่เทาว่าแม่เทานอนรับเขาขืนมาขารยังเอาแหมแหม่ล้อมิตรร้านซื้อไม่เอาแม่เทาอยากได้ยังสั่งโด้วยอ๋ตายยังเคยากกินไว้โอ้ยปวดยังมีเงินติดทงเงินเพิ่งเพิ่นว่าย่างโมมี่กับหาพันชิบพันกับใครเนี้ยพอได้ติดถุงเพิ่นว่าได้ทานผู้งกุ้งอ๋อ ชิปพอนชิปพนไ่ลฮะเอาไว้เอาไว้ซื้อเอาติดดทงเาไว้จะมีเงินติดทงไหนไหนกมวนเขาทงเอได้จักได้ใส่ดวยวได้ใส่นะมือว่านในร้านไหยชิปพอนได้ใส่อยู่บ่ซื้อยังฮะ สื้อยังสอยาสุกสียำบานไม่เทายางยังกับสืออส่อหอโดยด้านหเธอระเดีกละหน่อยบอกาไหา้หายาเบิ้งม,มนีสิหีดปิมนีร้านสิฮีดฮะปินวมานีร้านสิหีดห<อ>สิหดบหาเฮีดเป็นอยู่ สีเมืออะไรได้เนี่อยอะไรยางร้านสีเมืออะไรได้เนี่ยไม่สีเมือเมื่อหันแร่เนาะโอ้ยอยังไงนองหัหนลนะนเดี๋ยวนี้นี่เซตจะได้รับมาหนอนกันเนาะลูกของแม่ตีแต่เสือจีไปนอนเสือลูกเคิร์

บอกพ่อม่สัจจะเพิ่มาทานผู้ชคโอ้ยร้านบัวลอมานนอดน้ำลบเพิ่นหายเพิ่นหายทานผู้ชมเพิ่ขี้อัดว่าบัวนอนน่ะบอกพ่อมีสัจจะเพื่อนขีรอดบ่าไงขียดบ่ร้านบันอนน่ะวเขียดจอขนาดมันบอว่า่ไม่อยูร้านหน่ม่สัจจ้เมื่อ้ร ม so ือเอื่นสิมาหาใหม่ซื้อยาสูบมาให้ก็หมากระพูดนี่บอกนี่บอกแล้วก็เสียฮะโวยสี่เสียน้ำ